สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคนเนาะ พ้อกับเขยหล่าอีกคือเก่า มาพร้อมบรรยากาศมืดฟ้ามืดฝน บรรยากาศงัวบรรยากาศควาย ขอโทษขออภัยพี่น้องตกหลุมเนาะ โอ้ยสวน หนองน้ำในสวนเราก็เต็มเลย น้ำจนสิล้นพี่น้องเอ้ย จนสิล้นไร่ล้นคันเนาะ พวกทางผู้ก็สิเป็นน้องแคน ลัดควายอยู่ทางผู้พี่น้อง อยู่กันมาตั้งโดนเราก็รู้ความจริง อยู่กันมาหลายปีพี่น้อง เราก็มารู้ความจริงมื้อนี้ ความจริงหยังพี่น้องสิว่า ความจริงก็คือ นี่ไปถามจากปากเจ้าตัวเลย เฮ็ดหยังแคน
ไปว่าลุง
แชตหาไผเดี๋ยวนี้ คือเขินอายบิดเบี้ยวแท้ อยู่กันมาตั้งเฮิงพี่น้องเอ้ยอยู่กันมาตั้งนาน เราก็รู้ความจริง เขยหล่าเราบ่จะกล้าให้ไปนำเลย ย้าน อยู่กันมาตั้งโดน เราก็รู้
ฮู้หยัง
เอ้า เอาเห็นในคลิปลุงน่ะดิ
เห็นกะ
<laughs> เป็นกะวะ เอ้ยตัวบิดตัวเบี้ยวแล้วบาด อยู่กันมาตั้งโดนน้องก็รู้ความจริง เป็นหยังก็เป็นได้ดอกพี่น้องเอ้ยบ่เป็นหยัง ขอแต่เป็นคนดี แต่อย่างน้อยอาจสิคิดแนวหนึ่งใหญ่มาก็คิดแนวหนึ่ง เอาที่เรามีความสุขเอาที่สบายใจ จำเพาะจักว่ายืนเอวอ่อนแถวแก้วอยู่ ยืนสิเด้งๆท้องอีกหน่อยหนึ่ง ไปบ่ ไปซื้อกระโปรง ซื้อกระโปรงมาใส่ไปโรงเรียน
บ่เอากระโปรง
<laughs> เอาหยัง เอา เอาอันเสื้อสายเดี่ยว
เอาเสื้อซับพู้นแหละ
เอาเสื้อซับแนวใดก็เสื้อสายเดี่ยวพู้นแหล้ว สิเอาเสื้อซับแนวใด คันบ่เอาเสื้อสายเดี่ยวเนาะ ของเจ้าเป็นอันนั้นเด้ ค้นพบตัวเองแล้วว่าซั่น สมพอจั่งเต้นยางนำน้องดงแดงดงแดงอยู่ เต้นยางเต้นเชือก ไปลัดเบิ่งดูควายมันไปจกกอหน่อไม้ไผ่ประดำบ่หั่น อยู่กันมาตั้งนานพี่น้องเอ้ย เฮาก็ฮู้ความจริงกับมื้อนี้ ความจริงถูกเปิดเผย เบิ่งแน่ยืน ยืนแอวอ่อนขนาด สงสัย สงสัยแชตหาผู้บ่าว แชตหาผู้บ่าวบ่เดี๋ยวนี้ <laughs> แชตหาผู้บ่าวโตบิดโตเบี้ยวเลย อิหยัง ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ยิ้มหยังเดี๋ยวนี้ ความจริงถูกเปิดเผยแล้วยิ้มขนาดเนาะ มื้อนี้ก็ไปโรงเรียนแล้วนี่ หยัง บ่อยากเปิดเผยอยากอาย อยากอายหยัง โลกมันทันสมัยแหละ ว่าสิไปอายเฮ็ดหยัง มันบ่แม่นสิเป็นตาอาย มันบ่แม่นเรื่องน่าอายจักดี้อ้ายแคน ความจริงก็คือความจริงบ่ต้องไปอาย เราต้องเอาความจริงมาเลยบ่มีการที่อาย หาเงินเก่งๆบัดนี้ ไปเสริมดังเจ้าก็ได้ เสริมเสริมนั้น
เสริมนม
เสริมเสริมนม เสริมเสริมมันเกิบส้นยองให้มันสูงๆลองแอคท่าดูแอคท่าดู
อาจารย์ไหน
แอคท่าแบบนางแบบเขาเจ้าแอคน่ะเด้
อันอย่างบ่เป็นนะ
เออลองเก็บเบิ่งก่อนโทรศัพท์น่ะ ย่างมึงดูย่างมึงดู ย่างคือนางแบบเขาย่างเขาย่างแนวใด
ถ้าอ่านข้าวอย่างบ่เป็นได้
ฮ้ายย่างบ่เป็นสิแนวใดสิคลานบ่ซะ ย่างเบิ่งก่อน
ย่างได้ได้บ่
แนวใดซะเจ้าเอื้อยพาย่างเราใส่สิ้นกระโปรงย่างเราเฮ็ดแนวใด โพสท่าดูโพสท่าดู
ก็ได้เลยไหม
อ้าวโพสท่าแบบ เขาถ่ายรูปแบบหยังหั้นเด้ เออยืนยืนยืน ยืนแล้วโพสท่าเบิ่ง เออคือขนาดแคน ความจริง ความจริง ดีแล้วเปิดเผยตัวตน น้องแคน สาวแคนบ่บัดนี้ เอิ้นสาวแคนบ่
เปลี่ยนชื่อใหม่บ่
เป็นชื่อแนวใดบัดนี้
โอ้ย
จากจากแคนดี้เนาะ เป็นชื่อหยังน้อบาดนี้น้องหยังน้อ ชื่อเป็นชื่อใหม่พี่น้องก็อยากได้ชื่อใหม่พ่อแม่พี่น้อง
จะได้ชื่อผู้หญิง
ป้าลุงอยากได้ชื่อผู้หญิง พิมพ์มันบอกมาได้เด้อพี่น้องเด้อสิเอาชื่อแบบใด น้องหยังบ่ น้อง น้องหยังน้อ ชื่อผู้หญิง
จักสิเอาชื่อหยัง
พิมพ์มาบอกเลยเด้อพี่น้องเด้อลองเว้ามึงดูลองเว้ามึงดู
ก็หยัง
ชื่อนั้นอยากได้แบบใดลองเว้ามึงดู
บุ
ชื่อแบบฝรั่งบ่หรือว่าญี่ปุ่นหรือว่าชื่อแบบลาวๆหรือไทยๆชื่อไทย
ชื่อไทย
น้องอิหยังเด้มันยังสิคือ
ลองว่าเจ้าลองว่าว่าผู้หญิง
น้องว่าผู้หญิงบ่เป็นแล้วข้อยเป็นผู้ชาย
เราก็ว่าบ่เป็นจ้ะ เฮียน เว้าไทยเอา
ชื่อน้องลิลลี่บ่
ฉันคือตูดเนี่ยแค่
อิหยังนะฉันคือตุ๊ดนะคะ บ่แม่นตุ๊ดเขาบ่ได้เอิ้นตุ๊ด สาวประเภทสองตอนนี้ยังเป็นบ่ได้แล้วยังบ่มีนม <laughs> ต้องต้องหาเงินไปเฮ็ด ซะก่อนเฮ็ดจุดๆๆซะก่อนเฮ็ดอันนั้น
เสริมบ่
เสริมเสริมอันนั้นก่อนแล้วมันจั่งสิได้เป็น อยากได้ชื่อผู้หญิง
จ่งผมยาว
จ่งผมยาวอีกเอ้ย น้องลิลลี่ซะเนาะ
ขีดลิป ทาสติก
เออ เออ <laughs> ทาทาสติกอีก ปาโต้เปิดเผยอย่างใหญ่หลวงเลยบาดนี้ ทาลิปสติกอีก น้องหยังน้อเนาะจั่งสิม่วนนี่ฮะ จั่งสิเข้ากันกับหน้านี่เนาะ คืออยู่ได้หุ่นก็คือ แคนเอ้ย
เฮาว่าบ่คือเด้อแอวยังแอวแข็งๆย่างมัน
คือ อ้ายโตแล้ว โต
ย่างคือผู้ชาย
เจ้าก็ย่างคือผู้หญิงให้บัดนี้
ย่างแก่ง
เออย่างแกงก้นต้อยๆๆๆๆ
บ่อยากเปิดเด้เฮาหลักอาย
บักอายหยัง บัดนี้ไปโรงเรียนผู้บ่าวก็ต้อมพึบๆแล้วบัดนี้
บ่ได้เฮาหลักอายเขาจะโอ้เป็นกระเทย
สาว สาวแคนมาแล้ว ก็เปลี่ยนชื่อแล้วบัดนี้ สาวลิลลี่มาแล้ว หรือว่าสาวหยังน้อจั่งสิเข้ากับหน้าเนาะ ชื่อแบบอินเตอร์อินเตอร์ไปเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องตั้งชื่อให้น้องแคนใหม่แหน่ อยากได้ชื่อใหม่ชื่อนี้บ่เอาแล้ว สาวแคนนี่แหละคักเลยนะ สาวแคน
บ่ค่ะ
บ่คักอ้าวบ่คัก <laughs> อยู่กันมาตั้งดน ผมก็ฮู้จงผมยาวเด้อบัดนี้เด้อ คือว่าแล้วเข้าโรงเรียนเนาะ
บ่ได้บ่ฮู้ฮะ
พอดีพอครูให้แล้วเข้าโรงเรียนคันบ่เข้าโรงเรียนนี่ฮ้าย
ตัดผมผู้ชายเอา ตัดเปิดค้าง เฮาก็สิ
ตัด ตัดเปิดข้างก็บ่ได้แล้วเป็นนักเรียน
ได้อีพ่อครูให้ตัดเปิดค้าง
บ่
บ่ครูบ่ให้ตัดช่วงอันนักเรียน
อืม บ่ได้พี่น้องเอ้ยลูกสาว ลูกสาวอันสาวเอื้อย คนสุดท้อง กำลังคลอดขึ้นมาใหม่ๆเลย อยู่กันตั้งโดนน้องก็ฮู้ความจริง อยู่กันมา
เฮาว่าห้ามบ่เปิดเลยนะ
สามสี่ ปีแล้วพุ่นน่ะพี่น้อง
พลาดจนได้
เฮาว่าเฮาบ่เปิดแล้วได้ว่าซั่น สุดท้ายก็เปิดจนได้ เต้นหมากย่างอยู่คู่มื้อกับน้องกับเอื้อยแต่ละมื้อ เล่นสุดท้ายก็เปิดจนได้ ความจริงถูกเปิดเผยจนได้ ยังบ่ได้แต่ชื่อเนาะ ถ้าให้ป้าลุงตั้งมาให้
จักสิเอาสื่อหยังดี
จักสิเอาชื่อหยังดี ตอนนี้เอาน้องแคนดี้ไปก่อน สบายดีไหมบ่
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะบ่ พบพ้อกับช่องสาวแคนค่ะบ่ สวัสดีค่ะพบพ้อกับช่องน้องแคนค่ะ ตอนนี้น้องแคนกำลังจะไปหาไต้กบ <laughs> ผู้สาวคือจะไปไต่กบ
หาผู้ชาย
เออนะกำลังจะไปหาผู้สาว โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่ไหวบ่ไหว เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนต่อไปกันเดี๋ยวนี้ว่าเลยอยากหัว อยากหัวพร้อม โอ้ยเนาะ ต่อไปมันแล้วเข่าพอดีแหละ มีงานบุญก็ใส่สินกระโปรงไปเลยบาดนี้เต้นสไลเดอร์ สินกระโปรงพึ่งวับพึ่งวับ
พอดีเขาแหลนนี่โคตร
ไปสิแล่นหนีผู้สาวเขาเห็นกระตึกแล่นหุ่มแล้ว
โอ้
ใส่ผมปลอมเลย ใส่ผมปลอมไป ผู้สาวก็ก็เลย
ใส่กระโปรง
ใส่กระใส่กระโปรงนั่นแหละ
เห็ดนุ่ม
เออ โอ้ยเนี่ย
เอาเอาหมากปุ้งหยัดใส่
เอาปุงยัดใส่บ่ มันแตกได้ มันจังคักเนาะเนื่องว่า
แตกตั้งประมาณโอ้ยก็ไม่ใช่แล้ว
เอาหมกปุ่มเป่าบ่ต้องเต็มเนาะมันยังมีจอมเนาะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยอยากอ่ะเป็นหยังก็เป็นแค่นั้นเลยกันแล้วว่าเป็นคนดี ลาแล้วพ่อแม่พี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าและก็น้องแคน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับผม